โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderzz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในสรุป Dragon Ball X อะพอคาลิปโต กันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดราก้อนบอลแฟนมังงะที่ setting อยู่ในช่วงจบภาค GT มันมาดเลย แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะอ่านเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ถ้าหากว่าผมลืมทิ้งลิงก์ไว้ ก็อย่าลืมทวงนะ เดี๋ยวผมจะได้ลงลิงก์ไว้ โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือหลังจากที่จบเนื้อเรื่องในช่วง GT ก็คือต่อจากตอนจบเลยนะฮะ เดนเด้เนี่ยก็มีลางสังหรณ์ไม่ดีว่า โอ้โห สมัยก่อนเนี่ยดาวนาเมกของเขาเนี่ยก็มักที่จะโดนพวกสลัดอวกาศเนี่ยมาเล่นงานบ่อยๆนะ ก็เลยขอพรดราก้อนบอลอยู่บ่อยเหมือนกัน น่าจะบ่อยกว่าตอนที่โลกขอซะอีก แต่ที่แปลกก็คือ แม้ว่าจะใช้ดราก้อนบอลถี่กว่าของโลกขนาดไหนนะฮะ โปลุนก้าเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการที่จะกลายเป็นมังกรชั่วร้ายให้เห็นเลย เดนเด้ก็เลยคิดว่าบางทีเนี่ยเรื่องร้ายๆเนี่ยมันอาจจะกำลังเกิดขึ้นอีกก็ได้ ตอนนี้โลกกำลังสงบสุขนะฮะ เบจิต้าก็แบบคันมืออยากจะมีคู่ซ้อม เลยชวนทรังส์แล้วก็โกฮังเนี่ยไปเป็นคู่ซ้อมหน่อย แต่ว่าเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยติดธุระไม่ว่าง ก็เลยทำให้เบจิต้าเนี่ยต้องไปขอร้องโกเทนให้มาซ้อมแทน แม้ว่าโกเทนเนี่ยแบบจะพยายามพูดปัดๆไปว่าโอ๊ยแม่ผมไม่ให้ไปหรอก แต่ว่าจีจี้บอกว่ามึงไปเลยอย่ามาอ้าง เองโดดซ้อมมานานและเธอจึงบอกให้เบจิต้าเนี่ยเอาตัวไปได้เลย แต่ว่าสาเหตุหลักๆที่ให้ไปก็เพราะว่าตอนนี้โกเทนเนี่ยมันติดสาวมากจนเกินไป จีจี้เนี่ยก็เลยจำเป็นต้องใช้มุกนี้ให้โกเทนเนี่ยลืมสาวๆไปซะ หลังจากนั้นนะฮะเบจิต้าจึงพาโกเทนไปนั่งยาน แล้วก็ขี่ไปซ้อมที่ดาวอื่น เนื่องจากว่าโลกตอนนี้มันเละเทะหมดแล้ว การต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยก็มีแต่จะทำให้ดาวเนี่ยแบบเละกว่าเดิม ก็เลยจำเป็นต้องไปหาดาวอื่นนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ไปกันแค่แป๊บเดียวนะ เบจิต้าเนี่ยพาไปด้วยเป็นปีเลยทำเอาโกเทนเนี่ยคือโหยหวนมาก ตัดมาทางโกคูนะฮะ ปัจจุบันเขาเนี่ยมีดาวเป็นของตัวเองแล้วก็อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์กับเทพเจ้า ชีวิตเนี่ยดูมีสุขดี เพราะว่ามีดาวของตัวเองไว้ซ้อมการต่อสู้ด้วย และหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป 1 ปีไวยังกับโกหกเลย โกเทนกับเบจิต้าเนี่ยก็คือแบบซ้อมกันหนักมาก แล้วก็สามารถที่จะกลายเป็นซูเปอร์ไซย่า3ด้วยกันทั้งคู่เลย เรียกได้ว่าตลอดเวลา 1 ปีที่ผ่านมา พวกเขาจริงจังในการฝึกซ้อมมาก จากตอนแรกที่โกเทนบ่นๆว่าไม่อยากจะมาเลยนะฮะ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าโกเทนเนี่ยคือติดใจ อยากจะอยู่ต่อ อยากจะอยู่ซ้อมให้มันนานกว่านี้นะฮะ แต่แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆนะฮะ โกคูเนี่ยก็โดนใครบางคนเนี่ยไม่รู้มายึดร่างไปหน้าตาเฉยเลย แล้วก็กลายเป็นตัวร้ายของภาคนี้ไป หลังจากได้ร่างมานะฮะเขาก็ได้ใช้ร่างของโกคูเนี่ยตามหาอะไรสักอย่าง โดยวิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติ แต่เพราะว่าเขาไม่คุ้นชินในการใช้งานนะฮะทำให้การวาร์ปไปวาร์ปมาของคนคนนี้ไปจบลงที่เจอกับชายคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาคนนี้ก็จะรู้จักกับโกคูด้วยอยู่แล้ว แต่ยังไม่ทันได้คุยกันเสร็จนะฮะ โกคูก็คือวาร์ปไปที่อื่นเลย แต่ว่าทำเศษผ้าตกไว้ ก็เลยทำให้ชายคนนี้พอที่จะแกะรอยตามได้ โกคูนะไปโผล่ที่ที่โกเทนแล้วก็เบจิต้าฝึกซ้อมกันอยู่และด้วยความคันมือก็เลยขอซัดโกเทนไปดอกหนึ่งก่อนจะวาร์ปหนีไปหน้าด้านๆโกเทนยังแบบบ่นเลยว่าพ่อผมมันเป็นไรว่าทำไมอยู่ๆมันมาซัดผมหน้าหงายแบบนี้หลังจากวาร์ปพลาดถึง2ครั้งนะฮะในที่สุดโกคูก็วาร์ปถูกที่สักทีเป้าหมายของเขาก็คือดาวนาเมกนะฮะที่แท้แล้วคนที่ควบคุมโกคูอยู่เนี่ยมีความแค้นบางอย่างกับชาวนาเมกก็เลยมาฆ่าล้างบางชาวนาเมกจนหมดสิ้นไปนะฮะพอล้างบางชาวนาเมกเสร็จแล้วโกคูจึงได้ทำการวาร์ปไปหาเดนเด้เดนเด้ก็รู้ดีว่ากูตายหาแล้วแหละกูว่าแล้วเชียวว่าลางสังหรณ์กูมันไม่ผิดแล้วก็ได้สั่งเสียกับโปโป้ไว้ว่าดีใจนะที่ได้ใช้เวลาร่วมกันมิสเตอร์โปโป้พอพูดจบปุ๊บบีมเนี่ยก็คืออัดเข้าหน้าอกแล้วก็ตายห่าไปนะฮะนั่นก็เท่ากับว่าดราก้อนบอลน่ะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าดาวนาเมกก็ล่มแล้วก็ เดนเด้ก็ตายก็คือไม่มีให้ใช้แล้วการตายของเดนเด้ก็เลยทำให้โกฮังรับรู้ได้เพราะว่าโกฮังเนี่ยสัมผัสได้ถึงจิตชั่วร้ายที่วิหารพระเจ้าแล้วก็การหายไปของจิตเดนเด้แล้วก็ทำให้โกฮังเนี่ยรีบบินไปเผชิญหน้ากับต้นตอทันทีเลยโกฮังได้เผชิญหน้ากับโกคูที่โดนควบคุมอยู่และได้รู้ว่าพ่อของเขาเนี่ยได้รวมตัวกับใครบางคนเข้าไปและการต่อสู้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้และโกคูกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า4ในทันทีในขณะที่โกฮังเนี่ยใช้ร่าง ultimate ในการรับมือนะฮะแต่โกฮังกลับรู้สึกว่าซุปเปอร์ไซย่า4ที่เขาเจอตอนนี้มันดูอ่อนแอกว่าที่โกคูเคยใช้เมื่อ1ปีก่อนนะฮะและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าโกฮังตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้ฝึกซ้อมเช่นกันแล้วก็ทำให้ ultimate โกฮังในตอนนี้มีพลังทัดเทียมกับซุปเปอร์ไซย่า4ที่พลังด้อยลงนะฮะทั้งสองต่อสู้กันอย่างสูสีโดยที่ไม่มีใครได้เปรียบกันตัดมาทางชายหนุ่มปริศนาที่รู้จักโกคูเมื่อตะกี้นะฮะตอนนี้เนี่ยเราจะได้รู้แล้วว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกับบาดักหรือว่าพ่อของโกคูนี่เองหรือก็คือโกคูเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานของเขานะฮะนั่นจึงทำให้เขาดีใจมากที่จะได้เจอหลานของตัวเองผู้เป็นคนที่ปราบฟรีเซอร์และก็รีบเดินทางแกะรอยจากเศษผ้าที่ตกไว้เมื่อคราวก่อนกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างโกฮังแล้วก็โกคูอีกครั้งนะฮะทั้งคู่ต่างสะบักสะบอมแต่ว่าโกคูเนี่ยมันดันมีของดีติดตัวมาด้วยซึ่งนั่นก็คือถั่วเซียนนะฮะโดยไม่แบ่งใครทานเลยโกคูได้ทำการกินถั่วเซียนเข้าไปเม็ดหนึ่งแล้วก็พลังฟื้นกลับมาจนเต็มสร้างความประหลาดใจให้กับโกฮังมากว่าเดี๋ยวก่อนที่โลกเราเนี่ยไม่ได้ปลูกถั่วเซียนมานานมากแล้วเอ็งไปเอามาจากไหนวะนั่นก็เลยทำให้โกคูประหลาดใจและพูดขึ้นมาว่าถั่วเนี่ยมันมีแต่จากที่ข้าจากมาเท่านั้นแหละเป็นการบอกใบ้ในว่าแท้ที่จริงแล้วถั่วเซียนเนี่ยมันไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากโลกนะฮะแต่ว่ามันอาจจะมาจากดาวอื่นอะไรประมาณนั้นอดีตไคโอชินที่ดูอยู่จึงพูดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วไอ้ถั่วเซียนเนี่ยมันมีมาก่อนไคโอชินจะถือกำเนิดซะอีกนะเพราะว่าคนที่มอบถั่วเนี้ยให้กับไคโอชินรุ่นแรกสุดเลยคือตัวตนที่อยู่เหนือกว่าไคโอชินเมื่อนานมาแล้วดังนั้นบางทีใครก็ตามที่รวมร่างกับโกคูอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นเทพในอดีตสักตนก็เป็นได้ตัดกลับมาทางต่อสู้นะฮะโกฮังที่กำลังโซมได้ที่เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโดนยำเละเลยแล้วก็โกคูก็เหมือนว่าจะปิดฉากสักทีเขาทำการรวบรวมพลังไว้ที่มือซ้ายแล้วก็กะจะยิงใส่โลกให้ระเบิดนะฮะเนื่องจากว่าโกฮังเนี่ยไม่มีแรงพอที่จะปัดการโจมตีนั้นไว้ จึงทำให้โกฮังเนี่ยคิดที่จะเอาตัวเพียวๆเนี่ยไปดูดซับแรงพลังนั้นนะฮะแต่ว่าทรังส์เนี่ยก็ไม่ยอมที่จะให้โกฮังเนี่ยตายก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปรับพลังแทนนั่นจึงทำให้ทรังส์เนี่ยต้องตายแทนโกฮังนะฮะและแท้ที่จริงแล้วไอ้ลูกพลังนั้นน่ะมันไม่ได้มีพลังในการทำลายล้างดวงดาวเลยแม้แต่น้อยนะฮะแต่ว่าไอ้ลูกพลังก้อนเมื่อกี้เนี่ยมันมีพลังที่จะฆ่าคนที่สัมผัสจากภายในหรือเอาง่ายๆก็คือใครก็ตามที่แตะก้อนพลังนั้นจะต้องตายลูกเดียวนะฮะซึ่งจริงๆแล้วโกคูเนี่ยหวังให้โกฮังเนี่ยเป็นคนรับนะฮะแต่ว่าโชคดีที่ทรังส์เนี่ยมารับแทน ก่อนที่สถานการณ์จะแย่ไปกว่านี้นะฮะโชคดีที่หมายเลข 17 แล้วก็พิกโกโลเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทันแม้ว่าพวกเขาจะตายไปแล้วแต่ว่าท่านพญายมเนี่ยอนุญาตให้มายังโลกได้ 24 ชั่วโมงจึงทำให้โกฮังเนี่ยรอดตายไปและในจังหวะที่ทั้งสองคนนั้นมาช่วยอีกแรงนะฮะในที่สุดเบจิต้าโกเทนที่ฝึกหนักตลอด 1 ปีก็ตามมาสมทบเบจิต้ารู้ดีว่านี่มันคือโกคูก๊อปเกรดกากเพราะว่าพลังเนี่ยมันกระจอกกว่าปีก่อนด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าเบจิต้าเนี่ยก็ไม่กล้าประมาทเช่นกันก็เลยขอให้พิกโกโร่เนี่ยยิงปืนคลื่นบลูสใส่ตัวสักหน่อยเพื่อที่จะได้กลับเป็นซูเปอร์ไซย่า4อีกครั้งแต่ว่าชะตากลับเล่นตลกมากเพราะว่าแม้ว่าเบจิต้าเนี่ยจะฝึกหนักมาเป็นปีเลยนะฮะแต่พลังในร่างซูเปอร์ไซย่า4ของเบจิต้าเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเลยแม้แต่น้อยจนถึงขนาดที่ว่าตกเป็นรองซูเปอร์ไซย่า4ของโกคูที่พลังน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำนะฮะแต่ไอ้โกคูที่โดนคุมร่างเนี่ยมันก็ปากมากไม่หยุดแล้วบอกว่ามันเนี่ยฆ่าไอ้หนุ่มผมม่วงไปแล้วซึ่งไอ้หนุ่มผมม่วงมันก็มีอยู่รายเดียวนั่นก็คือทรังส์นะฮะพอเบจิต้ารู้ว่าทรังส์เนี่ยตายแล้วก็เลยทำให้เขานี่โกรธมากแล้วก็กลายเป็นซูเปอร์ไซย่า5ได้ในที่สุดนะฮะแล้วก็กระทืบโกคูซูเปอร์ไซย่า4ชนิดไร้ทางตอบโต้ถ้าไม่ติดที่ว่าจำเป็นต้องเค้นวิธีช่วยโกคูให้กลับเป็นปกติเนี่ยเบจิต้าคงเอาตายไปแล้วแต่ไอ้นี่มันก็เล่เยอะฮะเพราะว่ามันยังเหลือถั่วเนี่ยอีก2เม็ดเอาไว้ทานและพูดว่าเดี๋ยวจะบอกวิธีช่วยโกคูก็ได้แต่ขอทานถั่วก่อนสักเม็ดแล้วกันนะจริงๆพิกโกโลก็เตือนเบจิต้าแล้วว่าให้รีบไปขัดขวางอย่าให้มันได้กินนะแต่เบจิต้ามันหยิ่งไงแล้วบอกว่าให้มันกินไปเถอะอารมณ์ประมาณตอนเซลเดะเลยคือปล่อยให้อีกฝ่ายเนี่ยมันได้โอกาสเฉยเลยนะฮะคือตอนแรกเนี่ยโกคูก็กะว่าจะกินถั่วแล้วก็รีบวาร์ปหนีเพราะว่าเอาพลังมาวาร์ปเฉยๆแต่ผลเนี่ยมันน่าอัศจรรย์กว่านั้นนั่นก็คือพอทานถั่วเข้าไปแล้วดันได้ร่างซูเปอร์ไซย่า5มาใช้แบบงงๆนะฮะคราวนี้คือซวยเลยเบจิต้าได้ทำการคุยโทรจิตกับโกเทนว่าพลังของโกคูในตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาก็จัดการได้แต่ว่าเขาอยากจะให้โกเทนเนี่ยเป็นคนจัดการซะมากกว่าเพราะว่าเขาขี้เกียจต่อสู้กับโกคูเกนี่แหละมันไร้ความหมายเลยวางแผนไว้ว่าให้โกเทนเนี่ยไปดึงความสนใจไว้นะเดี๋ยวตัวเขาเนี่ยจะตัดหางโกคูให้เองหลังจากนั้นก็ปล่อยให้โกเทนเนี่ยกระทืบให้สะใจไปเลยแผนเหมือนจะดีนะฮะแต่ว่าพอตอนลงมือเนี่ยมันคนละเรื่องกับที่คุยกันไว้เริ่มจากโกเทนเนี่ยดึงความสนใจใช่ไหม พอแบบนั้นเบจิต้าจึงอาศัยโอกาสที่เผลอเนี่ยไปด้านหลังของโกคูแล้วก็จับห่างไว้นะฮะแต่เผอิญคือโกคูเนี่ยมันดันปล่อยไอ้ลูกพลังสั่งตายไปทางโกเทนเนี่ยสิซึ่งในพริบตานั้นนะฮะเบจิต้าที่มีประสบการณ์ต่อสู้โชกโชนย่อมสัมผัสได้ว่าไอ้ลูกพลังนั่นน่ะมันผิดปกติห้ามแตะเป็นอันขาดนะฮะก็เลยรีบตะโกนบอกโกเทนไปว่าอย่าไปแตะรีบหลบเร็วโกเทนเนี่ยก็โชคดีนะเพราะว่า reflex นี่ไวพอแล้วก็ทำการหลบตามคำสั่งก็เลยทำให้รอดตายไปหวุดหวิดนะฮะเบจิต้าที่เสียเวลาตะโกนจึงรีบไม่รอช้าจะตัดหางโกคูให้ได้แต่ก็ช้าไปเพราะว่าเสียเวลาช่วยโกเทนไปแล้วก็ปิดโอกาสที่จะตัดหางโกคูนั่นก็เลยทำให้โกคูเนี่ยตั้งตัวทันแล้วก็ซัดเบจิต้าจนสลบไปก่อนที่จะได้ทำอะไรนั่นจึงทำให้โกเทนเนี่ยบ่นพึมพำเลยว่าเมื่อไหร่ทรังส์จะมาเราจะได้รวมร่างกันแล้วก็ปราบแม่งเลยแต่ว่าพิกโกโลก็ตอบว่าทรังส์ตายไปแล้วนะจะมาได้ยังไงนั่นก็เลยทำให้โกเทนเนี่ยคือโกรธมากแล้วก็เข้าซัดซูเปอร์ไซย่า5จนแทบจะร้องขอชีวิตนะฮะเอาจริงๆเนี่ยโกเทนเนี่ยชนะได้แน่แต่หากว่ายังซัดไม่หยุดเพียงแต่ว่าพลังมันหมดก่อนคือบทกูเนี่ยจะกากให้ได้กูไปฝึกมาแทบตาย1ปีจนกำลังจะมีบทเท่ๆก็โดนตัดบทแล้วก็โดนซัดจนแพ้ไปแต่ไม่มีเวลาให้เสียใจเพราะว่าอูบุลงสู่สนามรบแทนแต่อูบุกลับพบว่าโกคูนั้นนะฮะได้รับบาดเจ็บไม่น้อยจากการชกของโกเทนเมื่อครู่นี้ก็อย่างที่ผมบอกถ้าหากว่ายังซัดไม่หยุดเนี่ยคือมันตายแน่นอนเลยทำการฮิวให้ฟรีแบบไม่คิดตังค์อันนี้ผมขอพูดตามความเห็นส่วนตัวหน่อยนะ ถามจริงพวกเองเนี่ยคิดจะช่วยโลกจริงๆบ้างไหมเบจิต้าเนี่ยก็ปล่อยให้มันกินถั่วเฉยเลยและเองเนี่ยก็ไปหิวให้มันอีกนั่นจึงทำให้โกคูเนี่ยรู้ว่าอูบุเนี่ยมีตัวตนอื่นที่รวมร่างอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ใช้คาถาอะไรไม่รู้แปลกๆทำการแยกร่างอีกฝ่ายด้วยคาถานี้นะจึงทำให้อูบุแล้วก็บูที่รวมร่างกันเนี่ยต้องแยกออกมาพอไม่มีบูอยู่ในร่างนะก็เลยทำให้พลังของอูบุเนี่ยลดลงไปไม่น้อยเลยแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยหวั่นไหวนะฮะกลับรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าการต่อสู้มันจะได้ท้าทายกว่าเดิมแต่ท่านไคโอชินรู้ดีว่าอูบุจะทำอะไรแล้วก็รีบสั่งห้ามเลยว่าอย่าใช้หมัดไคโอเป็นอันขาดถ้าหากว่ามีบูรวมร่างด้วยก็ว่าไปอย่างแต่ว่าร่างเพียวๆตอนนี้ร่างของอูบุมันยังเด็กเกินไปน่าจะทนพลังไม่ไหวนะฮะแต่ว่าอูบุบอกว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วถ้าหากว่าอยากจะสู้ได้มันก็ต้องหมัดไคโอเท่านั้นแล้วก็แน่นอนพอใช้หมัดไคโอนะโกคูก็คือโดนอัดเลยจนผมไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าหากว่าอูบุเนี่ยยังรวมร่างกับบูอยู่เนี่ยโกคูจะเละขนาดไหนแต่ว่าพอซัดไปซัดมาเนี่ยขาซ้ายของอูบุเนี่ยมันกลับหักไปซะงั้นนะฮะเพราะว่าแรงปะทะเมื่อคู่เนี่ยมันรุนแรงเกินกว่าที่ร่างเด็กเนี่ยมันจะรับไหวถึงเป็นแบบนั้นนะฮะอูบุก็ยังสู้ต่อด้วยการยิงพลังคลื่นเต่าต้านกับโกคูแต่ว่าพลังของอูบุเนี่ยก็ไม่อาจที่จะดันพลังของโกคูกลับไปได้เลยนะฮะนั่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องเดิมพันทุกอย่างไว้กับหมัดไคโอ3เท่าแล้วก็ได้ผลนะฮะด้วยพลังระดับ3เท่านี้ อูบุสามารถที่จะดันพลังคลื่นเต่าของโกคูกลับไปได้สำเร็จนะฮะแต่น่าเสียดายที่ว่ามันไม่โดนเพราะว่าโกคูเนี่ยใช้พลังเคลื่อนย้ายข้ามมิติไปหลบอยู่หลังพิกโกโลแล้วก็เตะใส่พิกโกโลดอกหนึ่งสถานการณ์แทบจะเรียกว่าเลวร้ายสุดๆแล้วโชคดีที่หมายเลข17ใช้โอกาสตอนทีเผลอเนี่ยสามารถตัดหางโกคูได้สำเร็จเรียกได้ว่า MVP เนี่ยต้องให้หมายเลข17ไปเลยฮะหากไม่มีหมายเลข17นี่คือแพ้แล้วเพราะว่ามนุษย์แปลงเนี่ยไม่มีจิตฮะก็เลยจับตำแหน่งได้ยากติดที่ว่าโกคูเนี่ยยังเหลือถั่วอีก1เม็ดนะฮะถ้าหากว่ายัดเข้าปากได้เนี่ยก็คือสิ่งที่ทำไปทั้งหมดจะเสียเปล่าในทันทีแต่ก่อนที่ถั่วจะเข้าปากนะโกคูคนเดิมของเราเนี่ยกลับมายั้งไว้นะฮะเพราะว่าเขาเริ่มขัดขืนได้และไม่ยอมปล่อยให้คนที่คุมร่างเนี่ยได้ทานถั่วแล้วก็บอกให้พิกโกโลเนี่ยรีบเอาถั่วที่ตกพื้นเนี่ยไปยัดปากอูบุซะและโกคูเนี่ยก็รีบให้อูบุที่ฟื้นตัวมาเนี่ยบอกว่าฆ่าเขาซะด้วยพลังเต็มพิกัดเลยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้โดนควบคุมอยู่แต่ว่ามันมารวมร่างด้วยจึงไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขใดๆแล้วนอกจากความตายเท่านั้นนะฮะพอเห็นอูบุลังเลเนี่ยโกคูจึงกล่อมว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยแต่หากว่าเขาตายไปแล้วเนี่ยอูบุก็สามารถที่จะใช้วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติเนี่ยวาร์ปมาหาเขาที่ปรภพได้เสมอแหละเจอกันที่โลกหน้าตอนไหนก็ได้พอพูดไปแบบนั้นนะอูบุก็บอกว่าเออเว้ยนี่ตูลีลาอะไรอยู่วะชื่อเรื่องก็บอกอยู่ว่าดราก้อนบอลการตายในเรื่องนี้มันแค่เรื่องตลกนั่นแหละแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่โกคูอุบไว้ไม่บอกนะฮะนั่นก็คือหลังจากที่เทพมังกรพาตัวเขาไปแล้วเนี่ยโกคูถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์นะฮะคล้ายกับเทพเจ้าดังนั้นโกคูเนี่ยจะไม่มีวันแก่ตายตามอายุไขแต่ถ้าหากว่าโดนฆ่าเมื่อไหร่นะฮะเขาจะสูญสลายไปเลยไม่มีทางที่จะเดินทางไปยังปรภพได้อีกหลังจากนั้นนะฮะโกคูจึงโดนอูบุเป่าจนสลายแล้วก็หายไปตลอดกาลแต่พอโกคูตายไปแล้วเนี่ยอูบุกลับพบว่าไม่สามารถจับจิตของโกคูในปรภพได้นั่นจึงทำให้อูบุรู้แล้วว่าเขาแม่งโดนต้มและอาจารย์ที่เคารพเนี่ยไม่อยู่อีกต่อไปแล้วและรีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติไปถามท่านไคโอว่าโกคูอยู่ไหนแต่เรื่องทั้งหมดนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเนี่ยสิทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่นิมิตที่โกคูได้เห็นเท่านั้นนะฮะเพราะว่าก่อนที่คลื่นพลังมันจะมาถึงตัวเนี่ยผู้ที่อยู่ในร่างของโกคูเนี่ยกลับเข้ามาคุมร่างได้ทันแล้วก็ทำการถอนการรวมร่างออกไปและเราจะได้รู้ว่าไอ้คนที่มันมารวมอยู่ในร่างโกคูเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนเดียวนะแต่ว่ามันมี2คนเลยซึ่งไอ้คนซ้ายเนี่ยดูยังไงก็คนร้ายแน่เพราะว่าหลังจากที่มันออกมามันก็รีบวาร์ปหนีไปแต่อีกคนหนึ่งที่อยู่เนี่ยพอช่วยฟื้นขึ้นมาได้มันก็เอาแต่ยืนอยู่เฉยๆไม่พูดหาเหวอะไรเลยแถมเรื่องราวเนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ฮะเพราะว่าคนเขียนเขาไม่เขียนต่อปล่อยให้ค้างคาจนถึงปัจจุบันเลยก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ Dragon Ball X Apocalypto ของเราในวันนี้เรื่องราวจบที่ว่าไอ้เทพที่รวมร่างกับโกคูเนี่ยยืนนิ่งๆไม่พูดอะไรแล้วก็ไอ้คนที่เป็นพี่น้องกับบาดักเนี่ยก็ขี่ยานมาไม่ถึง <laughs> แล้วก็ไม่น่าจะถึงตลอดกาลด้วยเพราะว่าน่าจะเลิกทำไปแล้วนะดังนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ